มาเจอถ้ำกลางป่าพี่น้อง มาเจอนี่
คือที่นี่เขาบ่ใหม่ไฟ
คน คนเขาไปยืนอยู่ได้เลยเลยสวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ มา หามิม เรียกว่า หาเผิ่งกับปูมันครับ ในป่าครับ ห้อยยังเคลียปู ห้อยไก่เอ็นบ่
จังหวะตัว
ไก่ป่าวะเคลีย เนี่ย ห้อยเคลีย แม่นบ่
เรื่องนี้
ห้อยแล่นบ่ นี่ห้อยคนเคียงสิแม่นบ่นี่ปู นี่ปู นี่ห้อยคนเคียงสิแม่นบ่เนี่ย
ไม่ก็กดไป
นี่ดิ
สีเลือดสีไป
โอ้นี่ครับ ในป่ากะ นี่เป็นป่า ไอ้ทึบป่าดงดิบครับพี่น้องครับ เป็นป่าไผ่ป่าโจดครับพี่น้อง มันแม่นทางง่ายๆปานใดนี่ครับพี่น้อง มีทางป่านี่ ก็ยากอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่าเฮาสิพ้อหางมิมบ่ มาเจอถ้ำกลางป่าพี่น้อง มาเจอในถ้ำกลางป่าครับ เดี๋ยวพี่พ่อแม่พี่น้องรับชมเลยครับพี่น้องครับนี่พี่น้อง นี่ครับเป็นป่า พี่น้อง ครับ ที่สิย่างออกไปเบิ่งนั่นครับ ไปสิพาไปเบิ่งพี่น้อง โอ้มาหามิมครับ ว่าโตอีหยังแล่นเข้ามาครับได้ยินเสียง นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ครับ ฮะ นี่
คือที่นี่เขาบ่ใหม่ไฟ
คน คนเขาไปยืนอยู่ได้เลยเลยพี่น้องครับ นี่ คนเขาไปยืนอยู่ได้ คนยืนได้เลยบอลปู
ได้เพราะว่าจะยืนตีลังกาก็ได้
นี่ครับ โอ้ ไป Bawsodsai สีปากเข้าไปเบิ้งข้างในครับพี่น้องครับ โอ้ ปองพ่อตะมุดเขานี่นะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับ ปองพ่อตะมุดเขาโอ้ นี่ครับ โอ้ ผมมันเพิ่งกำลังเห็ดยังบ่พี่น้องอยู่นะนี่
ออกไปออกไป
เป็นธรรมได้ได้พี่น้องครับนี่
ไปไป
เป็นธรรมครับ นี่ครับ คนยืนได้เลยครับ นี่พี่น้อง นี่นี่ครับ เป็นธรรม ธรรมโบราณนะพี่น้อง ปองก็ขึ้นนี่
ไปเบิ่งคุณแม่
ทำ มีหูครับ ออกไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ พอตลอด ได้นะพี่น้อง พอตลอดได้ครับ นี่ บอกเนี่ยโอ้ย ทุลักทุเลครับ บอกเลยครับ ยาก
ออกไปออกไปเบิ่งขวดดู
สุดยอดครับ